สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็อยู่กับสาวปานกกอกนะคะโอ้เจ้าหน้าที่มาทำอะไรนะคะ หน้าบ้านผู้ใหญ่บ้านนะคะ มากันหลายนายเลยนะคะ ค่ะ นี่ นี่นะคะ รถอะไรนะ ติ๊กต๊อกติ๊กต๊อกอยู่ นี่ รถเจ้าหน้าที่ก็มานะ เตรียมอยู่หน้าบ้านผู้ใหญ่เลย ไม่รู้ว่าเพื่อนมาทำอะไรนะคะ ค่ะ ลงพื้นที่สี่กอนะคะ น่าจะมาปฏิบัติงานตามหน้าที่ของท่านนะคะ ของเพิ่นนะคะ เราก็ไม่รู้ไม่ทราบเหตุผลอะไรใดๆทั้งนั้นนะคะ วันนี้รู้สึกว่ารถที่กกอกจะเยอะเป็นพิเศษเลย ของข่อยมาส่งละบ่ เบิ่งเบิ่งเดี๋ยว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  ยอดเท่าไหร่คะฮะ
ร้อยสี่บาท
ร้อยสี่บาท เอาละเหรียญมีมาลูกเอ้ยเดี๋ยวหาเหรียญก่อน นี่แล้วก็ส่งของด้วย ไปแล้ว ห่วยแป้งก็มาบัดทีนี้ ไปแล้ว น่าจะลงตรวจพื้นที่นะคะ รถก็แมบมับแมบมับอยู่ เป็นไรลูก เป็นไรคะ อ่ะเดี๋ยวเราจะไปเอาปลาส้มไปให้แม่ออฟนะคะ จากพี่โย่งนะคะปะลูกปะ อยากไปแล้ว นี่นะคะ แล้วก็มาบ้านไร่ภูหลวงนะคะ ก็เจ้าหน้าที่ก็น่าจะมาที่กกอกก็น่าจะมี หน้าที่อะไรบางอย่างนะคะ ที่จะทำเนาะ อะไรเห็นอะไรนี่แม่ออฟมานะคะ
น้อง กลับไปแล้วน้องปอง
กลับแล้วเหรอ
กลับมาจะนี่ละมาเล่นน้ำนี่ละลุงวางน้องปองน้องพลอยล่ะ
อ๋อ อืม
ยังไม่กลับกลับนู่นน่ะ
ยังไม่กลับ อืมเออนั่งกินอะไรลูกเออนั่งลง ไม่นั่งอยู่ร่มเนี่ยกินเลยของใครก็ไม่รู้
ของเขานั่นแล้ว <laughs> ก็ยายร้องกันคนกินได้ไง
ไม่รู้ว่าพอเปาไปไหนแล้ว เอาให้แม่ออฟไปแหละแอดมินโย่ง
โอ้
อุดหนุนปลาส้ม สาวปาน โอ้โห ทีพีก็มา อุดหนุนปลาส้มสาวปานอ่ะเดี๋ยวให้แม่ออฟถ่ายด้วย เดี๋ยวรอแม่ออฟตั้งกล้องก่อน นี่
สาปานมีอะไรมาให้เนาะ
ปลาส้ม
โอ้โห
ปลาส้มปิ้งกินนะแม่ออฟ
ปลาส้มปิ้ง
ตัวใหญ่อยู่นะ
ใครซื้อให้นะ
พี่โย่งแอดมินเจ้านะ
โอ้แอดมินค่อยบอกสั่งกับสาปานโอ้ขอบคุณนะคะแอดมินขอบคุณมากเลย
จ้าแอดมินเจ้าค่อยแหละ สงสัย สงสัยฝนจะตก
โอ้สาปานว่าสงสัยฝนจะตกนะคะ
นั่นแหละ อันพาเรือพาตัวเล็กออกมาเที่ยวออกมาเล่นนี่แหละ
อ๋อตัวเล็กมาเที่ยวด้วยนี่น้ำน้ำน้ำปั่นนะคะจากคุณพอเพียงชาแนลนะคะนี่
ใช่ใช่ พี่พอเพียงชาแนลอ๋อ
ใช่เพื่อนก็ให้กำลังใจหลายๆช่องนี่บอกให้ไอ้
ค่ะ
ป้าแยงบ่าวนกมาเอาเนี่ยเด้อ
จ้าป้าแยงบ่าวนกเนาะ
ค่ะ
โอเค
สาวปานพาไปเลยนี่
มา
เจ้าจะเอาน้ำอะไรบ้าง
จ้า โอเค ให้ผู้รีด้วยเหรอคะ
ให้เลยภูริด้วย
โอเคค่ะ เอาชาเขียวกับน้ำมะพร้าวแล้วกัน
อันนี้ลิ้นจี่ อ่ะอันนี้ลิ้นจี่นะ
มีน้ำมะพร้าวไหม
น้ำมะพร้าวก็พ่อนิ่มกำลังผ่าอยู่
โอเคงั้นก็ไม่เอาก็ได้ เอา
เออ
ลิ้นจี่กับชาเขียวนี่แหละ
เอออันนี้นมเย็น
ว่าเอาลิ้นจี่กับนมเออเอาชาเขียวกับนมเย็นดีกว่า มีฝาไหมไม่ใช่เนี่ย
เจ้าเอาไปเลยไม่มีฝา
โอเคนะคะ
เออเจ้าเอาไปรถสามอันให้แม่เจ้าด้วย
จ้ะ โอ้ มันจะได้หรือเปล่า สามอันไม่มีฝา
ได้หิ้วสามอันเลย
บ่
เออ
จ้ะ นี่แหละจะยวบนะ
เดี๋ยวให้เบานกมาเอาด้วย
ชวบ
แล้วก็ยายแดง
จ้ะ ค่ะเพื่อนอุดหนุนกี่แก้วคะเนี่ย
ยี่สิบแก้วแต่ว่าเอาไปเยอะแล้วล่ะ
โอ้ ค่ะค่ะค่ะโอ้สาธุ
น้องพลอยแล้วก็เพื่อนเพื่อนแม่พีพ่อพีนะคะ
อ๋อ จ้ะ มาเอาแล้วเนาะ
ค่ะ
ค่ะ โอเคขอบคุณนะคะแม่พอเพียง
เมื่อวานนี้ก็เอาไปให้ โซนทางบ้านยาชิเมื่อวานนี้
อ๋อจ้ะ
และเป็นของคุณมณีจันทร์เมื่อวานวันนี้เป็นของคุณพอเพียง
อ๋อ โอเค แบ่งกันกินเนาะ แบ่งกันไป
ใช่ค่ะ แบ่งกันหลายๆคุ้ม
อืม ออเดอร์กี่แก้วคะวันนี้
ยี่สิบแก้ว
โอ้ แหกหมานเลยนะ
ได้แล้วล่ะ
ใช่ แหกหมาน ไป ตัวเล็ก แล้วก็เอาไปให้ยายกินด้วย เอาไปให้นี่กินด้วยขอบคุณค่ะแม่ออฟนะคะค่ะ
อืมให้ยายกินด้วยมันไม่ฟ้าหมดนี่ละฟ้ามันไม่ตรงกันนะมามันมีอยู่
จ้ะ ค่ะ ก็ต้องขอขอบคุณจริงๆนะคะ พี่โย่งนะคะ ที่อุดหนุนนะคะ ปลาส้มนะคะ ปลาส้มของสาวปานนะคะ อร่อยนะคะ หอมนะคะ เนื้อนุ่มนะคะ เอาไปปิ้ง เอาไปทอด เอาไปนึ่งนะคะ ก็ได้นะคะ ได้หมดนะคะ ก็ขอบคุณจริงๆเลยจ้ะนะคะ ก็ เอฟ ซี นะคะ ก็อย่าลืมนะคะ อุดหนุนผลิตภัณฑ์นะคะ ของบริษัทมนโอมโฮมซับนะคะ ฝาก สนับสนุนในนามช่องสาวปานกกอกด้วยนะคะ หรือ YouTube ช่องไหนนะคะ ที่ท่านรักและท่านเมตตานะคะ ก็อุดหนุนนะคะ ให้สินค้ามนโอมนะคะ เจริญรุ่งเรืองนะคะ ฝากด้วยนะคะ ค่ะ แล้วก็มีสินค้านำเสนอนะคะ ไม่ว่าจะเป็นก๋วยเตี๋ยวเลอเลอรสนะคะ ที พี มิกออยนะคะ บายของคุณอนุวัฒน์นะคะ ศูนย์หนึ่ง นะคะ ก็ฝากสนับสนุนในนามช่องสาวปานด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะที่เข้ามารับชมค่ะ ขอบคุณค่ะ